สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายที่ในตำบลสะเมิงเหนือนะคะ อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้โครงการหลวงแม่แพะเพียง สามร้อย เมตรค่ะ แปลงนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ น้ำไฟถึงค่ะ ลักษณะที่ดินจะเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ เป็นทั้งนาขั้นบันไดแล้วก็เป็นเนิน แล้วก็ที่ราบปนกันค่ะ เหมือนเป็นวิวใต้หุบเขานะคะ แล้วก็ถนนคอนกรีต ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนี่ยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร อันนี้เป็นลำเหมืองภายในที่ดินนะคะ เป็น เอ่อ เป็นน้ำเข้านาค่ะ ในที่ดินก็จะมี เอ่อ เป็นมะม่วงนะคะ มีอะโวคาโด เอ่อ ตรงนี้ปกติปลูกนานะคะ เอ่อ ปลูกข้าวค่ะ เป็นนาข้าว ด้านหลังตรงนี้ติด เอ่อ ลำน้ำนะคะ สายน้ำยาวตลอดเส้น แล้วก็ไหลตลอดปีเลย วิวเขาล้อมรอบค่ะ ทำเลที่นี่นะคะ ปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ น้ำดีดินดี เป็นที่ที่อยู่สูงนะคะ การเดินทางถ้าสะดวกให้วิ่งเส้นเชียงใหม่แม่ริมนะคะ จากปตท.สุขุม ตรงแยกทางขึ้นสะเมิงอะค่ะ ขึ้นมาประมาณ สามสิบ กิโล ที่ดินเราติดถนนนี้นะคะ ฝั่งขวา เหมาะสำหรับที่ลูกค้าอยากทำปลูกการเกษตรนะคะ ทำเป็นบ้านสวนเกษตร หรือเป็นบ้านพักต่างอากาศแปลงนี้เหมาะค่ะ ไฟฟ้าสามเฟสนะคะ ในที่ดิน ที่ดินแปลงติดกันปลูกเป็นสวนส้มค่ะ ด้านหลังเป็นไม้สัก มองลงไปตรงนี้ก็คือในพื้นที่เจ็ดไร่ของเราทั้งหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่มาโคบขายแซ่บคนหลงลืม ก่อนนี้หาย หลงลืมไปเดี๋ยวโอ้
ไม้ยืนต้นไม้ผลก็จะเป็นมะม่วงอะโวคาโด ส่วนพืชอื่นๆก็จะเปลี่ยนไปปลูกไปตามฤดูนะคะ อย่างตอนนี้ก็จะปลูกมะเขือ ที่เห็นเป็นสเต็ปนั้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปชนถนนคอนกรีตด้านบน เหมือนที่ดินเราจะเป็นเหมือนหุบลงมาค่ะ นี่ตรงขั้นบันไดเราก็ปลูกพวกมะเขือ มะเขือพวงนะคะ ข้าวโพดต้นหอม ในที่ดินมีต้นมัลเบอรี่ด้วยนะคะ หลายต้นเป็นต้นใหญ่ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ